ไม่อยากแก่เร็วให้คุณทำสามข้อนี้ คนส่วนใหญ่มักบอกว่าที่เราแก่ลงเนี่ยเพราะว่าหน้าตาเราแก่ลง หมอเฟิร์นบอกว่าไม่ใช่นะ แค่คุณเนี่ยลองสังเกตตัวเองดูดีๆแบบนี้เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มมีอาการนอนไม่หลับ เริ่มมีฝ้ากระรูขุมขนเริ่มกว้างขึ้น อันนี้คือสัญญาณหนึ่งแล้วนะที่แสดงว่าคุณเนี่ยเริ่มแก่แล้ว และเมื่อไหร่แค่ริ้วรอยเนี่ยมันยังไม่มาเท่านั้นเอง และเมื่อไหร่ที่อาการนอนไม่หลับเนี่ยเริ่มเป็นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเนี่ย มันคือสัญญาณอันตรายมากๆเลยที่คุณกำลังจะแก่ต้องใช้คำนี้เลยนะว่าคุณจะแก่โคตรเร็วถ้าคุณไม่รีบแก้ไข ดังนั้นวันนี้เลยแถมให้เอามาให้คุณเป็นความรู้ฟรีๆเลยสามข้อถ้าคุณไม่อยากแก่เร็วคุณจำเป็นต้องรู้สามข้อนี้ข้อแรกก็คือ เรียนรู้สภาพร่างกายของคุณเนี่ยตลอดเวลาแน่นอนว่าคนเราเนี่ยมีอายุเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นการนอนของเราก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปบ้างดังนั้นคุณจะทำยังไงได้บ้างเพื่อที่เราเนี่ยในแต่ละวันเรายังต้องนอนเฉลี่ยอย่างน้อย ห้าถึงหก ชั่วโมงอันนี้อย่างน้อยนะแต่มันมีค่าเฉลี่ยที่เราควรจะนอนอันนี้หมอเฟิร์นหาข้อมูลมาให้ก็คืออย่างเราเนี่ยหน้าเด็กๆอย่างเราใช่ไหมเราก็ควรจะนอนในอ่าวัย สิบแปดถึงหกสิบสี่ ปีเขาให้นอนวันละ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงแต่ถ้าใครที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปก็ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงอันนี้เป็นค่าเฉลี่ย standard ของทั่วไปของทั่วโลกเนาะอ่าคุณก็สำรวจตัวเองแบบนี้ดังนั้น อ่าแล้วก็ เพราะอะไรเรื่องนี้ถึงสำคัญที่หมอเฟิร์นต้องเอามาพูดเรื่องนอนเพราะเรื่องนอนเนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณ ปล่อยให้ตัวเองนอนไม่หลับซ้ำๆหรือนอนไม่พอซ้ำๆเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยแก่เร็วดังนั้นถ้าคุณเริ่มจับสัญญาณนี้ได้ให้คุณกลับไปแก้ไขทันทีเพราะ เมื่อเรานอนไม่หลับใช่ไหมโรคภัยก็จะถามหาละโรคภัยจะมาเร็วมากเช่นเบาหวานความดันไขมันมาเร็วมากและที่สำคัญริ้วรอยเนี่ยติด speed เลยทีเดียวอ่า อ่าใครทักอะไรเราตรงนี้ <laughs> ดังนั้นคุณต้องจับสัญญาณสรุปนี้คุณต้องจับสัญญาณให้ได้ว่าร่างกายเราเปลี่ยนไปยังไงเราเริ่มนอนไม่หลับเพราะเราทำงานหนักเกินไปหรือเปล่าเรากังวลเกินไปหรือเปล่าทำให้คุณนอนน้อยลงและเราก็ไปแก้เหตุดังนั้นอ่าคุณนัทนาลีไฮค่ะสวัสดีค่ะใบไผ่ มาข้อที่สองกันเลยนะคะข้อที่สอง ให้คุณเนี่ยข้อนี้สำคัญคุณต้องรู้จักที่จะเซตนาฬิกาชีวิตของคุณเพราะ อะไรให้คุณรู้ไว้อย่างนี้นะคะเตือนไว้ก่อนว่าอย่าพยายามหาทางลัดเพื่อที่จะให้ตัวเองนอนหลับถ้าใครมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับอย่าหาทางลัดอย่าพยายามหาอาหารเสริมหรือหาอะไรมากินเพื่อให้ให้คุณหลับหลับไปอ่ะเพราะเมื่อไหร่ที่เราแก้ที่ปลายเหตุต้นเหตุมันยังอยู่ไงต่อให้คุณกินวันนี้พรุ่งนี้นอนไม่หลับต้นเหตุมันยังไม่แก้ยังไงมันก็ไม่ work ดังนั้นการที่คุณนอนไม่หลับคุณต้องกลับไปสำรวจตัวเองก่อนเลยว่าเป็นเพราะว่าความเครียดหรือเปล่าเป็นเพราะว่า คุณกังวลเรื่องงานเกินไปหรือเปล่า หรือคุณอาจจะกินอาหารประเภทโปรตีนไม่เพียงพอ หรือแต่ละวันเนี่ยคุณออกกำลังกายน้อยเกินไปหรือเปล่า อันนี้ต้องกลับไปสำรวจที่ต้นเหตุ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณสำรวจต้นเหตุแล้วแก้ไขที่ต้นเหตุแล้วเนี่ย ก็จะนำไปสู่เทคนิคนี้ก็คือเซตนาฬิกาชีวิต อันนี้เป็นทริคง่ายๆที่หมอเฟิร์นเอามาฝากคือให้คุณเนี่ยเซตไปเลย มีตัวอย่างดังนี้ก็คือเซตไปเลยวันหนึ่งสมมติเราต้องนอนแปดชั่วโมงใช่ไหมเซตไปเลยว่าฉันจะนอนตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วไปตื่นหกโมงเช้าเพราะอะไร อันนี้เป็นการเซตที่ work มากๆบอกก่อนเพราะสี่ทุ่มถึงตีสองเนี่ย growth hormone เราจะทำงานได้ดีที่สุดจะทำให้เราเนี่ยเด็กลงนั่นเอง อันนี้เป็น trick และทำให้เราเนี่ยเซลล์ฟื้นฟูได้เต็มที่อ่ะอ่ะถึงไหนละถึงเซตนาฬิกาชีวิตใช่ไหมดังนั้น เมื่อเราแก้ที่สาเหตุแน่นอนว่ามัน work ข้อถัดไปข้อสามให้คุณปรับอาหารนั่นเอง ปรับอาหารปรับยังไงง่ายมากคือ กินอาหารที่มีโปรตีนสูง ลดอาหารพวกข้าวแป้งน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตนั่นเองให้กินต่ำและเคี้ยวให้นานขึ้น โดยเฉพาะมื้อเที่ยงและมื้อเย็นเพราะอะไรเพราะเมื่อไหร่ที่ระบบย่อยของคุณเนี่ยทำงานได้อย่างช้าๆ จะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยไม่ตื่นตัวมาก จะทำให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้น และที่สำคัญเมื่อระบบย่อยของคุณทำงานดีขึ้น ตื่นมาหน้าท้องคุณก็จะยิ่งแบนราบอีก ทำให้ผอมลงได้ด้วย อันนี้ว้าวนะ แค่คุณเคี้ยวข้าวนานขึ้นแล้วปรับอาหารบางอย่าง แล้วก็ที่สำคัญเลิกกินอาหารที่มันไม่จำเป็นมากเกินไป อาหารที่ไม่จำเป็นคืออะไร พวกข้าวแป้งน้ำตาลนั่นเอง เพราะอะไร เพราะการกินอาหารประเภทนี้มากเกินไปจะทำให้เหมือนเราใส่เชื้อเพลิงไปในรถไฟไอน้ำมากขึ้น และใส่เข้าไปเนี่ยมันก็ไปเพิ่มพลัง ดังนั้นก็เหมือนร่างกายเราไปเพิ่มพลังเราก็จะตื่นตัวแล้วทำให้เรานอนหลับยากนั่นเอง ดังนั้นการกินอะไรที่มันไม่จำเป็นต่อร่างกายในมื้อเย็นเนี่ยก็จะเป็นผลเสียทำให้คุณนอนหลับยากและแถมโรคภัยมา พอโรคภัยมาริ้วรอยมายิ่งหน้าแก่ไปเลยดังนั้น สุดท้ายละหมอเฟิร์นฝากไว้อย่างนี้อยากให้คุณทุกคนเนี่ยตั้งเป้าไว้เลยว่าคุณเนี่ยเราเนี่ยจะในทุกปีที่มันเปลี่ยนผ่านไปเราจะแข็งแรงขึ้นในทุกปีทุกปีและหน้าเด็กลงทุกปีทุกปีไม่ใช่ปล่อยให้ชีวิตเราไปตามยถากรรมโดยที่คุณภาพชีวิตไม่ดีขึ้นเลยอันนี้ให้ตั้งเป้าไว้เลยนะเป็นทริคเพราะเมื่อไหร่ที่คุณตั้งเป้าคุณจะเจอข้อมูลที่ดีที่มาส่งเสริมให้เป้าหมายคุณเนี่ยสำเร็จคุณใบไผ่บอกลดข้าวแป้งน้ำตาลถูกต้องรับทราบค่ะโอเครับทราบแล้วปฏิบัติด้วยนะคะไม่ใช่รับทราบอย่างเดียว อ่ะถ้าหมอเฟิร์นเนี่ยเพราะอะไรถึงต้องออกมาให้ความรู้แบบนี้เพราะว่า หมอเฟิร์นอยากให้คนไทยทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นมีความรู้ในการดูแลตัวเองในการดูแลคนรอบข้างและลดการใช้ยาที่ไม่จำเป็นให้มากที่สุดที่สำคัญคุณจะได้มีความสุขมากขึ้นเมื่อไหร่ที่ตัวเรามีความสุขมากขึ้นมันแน่นอนว่าคุณเนี่ยรอยยิ้มคุณจะกลับมาแล้วคุณก็จะหน้าเด็กลงเด็กลงถ้าใครที่ชอบความรู้ดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันไปให้คนรอบข้างคนที่คุณรักได้เลยนะความรู้นี้ฟรีขออวยพรให้คุณทุกคนเนี่ย มีแต่ความสุขสุขภาพดีขึ้นทุกวันและหน้าเด็กไปด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้ารักทุกคนนะคะใบไผ่บอกว่าอะไรตัวเองทุกวัน ยิ่งอายุมากยิ่งสวยใช่เลยยิ่งอายุมากยิ่งสวยนี่แหละคือสโลแกนของเพจเราใครที่มารู้จักเราใครที่มากดไลค์กดติดตามมาได้ความรู้เนี่ยต้องหน้าเด็กลงทุกคนและที่สำคัญอายุคุณจะยืนและแข็งแรงแม้ว่าคุณจะเพิ่มอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญแต่เราเนี่ยจะเด็กไปตลอดแล้วก็สุขภาพดีไปตลอดโอเคค่ะรักทุกคนไปแล้วนะเจอกันไลฟ์